พวกเรา พวกเราสวย เลิศ เชิด มีสไตล์ แต่ยังไม่ปัง
ถ้าเราอยากให้ยอด sub ช่องเราขึ้นเนี่ย เราไปมูกันไหมล่ะ เจ้าแม่หาเลยชื่อดาบดาลบค่ะอีสัตว์ แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าศักดิ์สิทธิ์จริง
ศรัทธาไงจ๊ะ
ว้ายขึ้นจริงด้วยมึงจะครบแสนแล้วอะ
ยินดีด้วยนะครับ ครบหนึ่งแสน sub แล้ว
หนูขอบคุณเจ้าแม่ด้วยนะคะ ที่ทำให้หนูมีวันนี้ อีแคท เฮ้ยเฮ้ย กู คือ เจ้าแม่ กูขอสาปแช่งพวกมึง ชีวิตพวกมึงจะมีแต่ความซวย อีนี่เวียเดี๋ยว กูไม่ไหวแล้ว
พวกเราอะต้องร่วมมือกันเพื่อเอาอีแคทกลับคืนมาให้ได้
ติดตามชม MuTeLuv ตอนเจ้าแม่ตัวแม่ ทุกวันจันทร์ เริ่มตอนแรก ยี่สิบ ตุลาคมนี้ เวลา สองทุ่มครึ่ง ทางช่อง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า และทางแอปพลิเคชัน True Vision Now เท่านั้น